เงินสมทบ หกสิบ เดือนสุดท้าย หนึ่งหมื่นหกร้อยแปดสิบ บาทนะครับ จะได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคมต่อเดือนเท่าไหร่นะครับ คลิปนี้มีคำตอบให้คุณครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาทราบกันก่อนว่าเงินชราภาพนะครับ หรือเงินกรณีชราภาพเนี่ย มีการเก็บเงินสมทบตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง เป็นวันเริ่มต้นนะครับ เป็นต้นไปก่อนหน้านั้นทางประกันสังคมไม่ได้มีการเก็บเงินในส่วนของกรณีชราภาพนะครับ แต่อย่างใด ดังนั้นผู้มีสิทธิ์จะได้รับกรณีชราภาพหรือมีการนับปีที่ส่งกรณีชราภาพเนี่ยจะต้องเริ่มนับ นะครับปีหรืองวดที่ส่งเงินสมทบตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง เป็นต้นไปนะครับ เท่ากับปัจจุบัน สองห้าหกห้า ลบ สองห้าสี่สอง ก็ ยี่สิบสาม ปีนะครับณ ปัจจุบันที่ผมออกคลิปนะ อนาคตก็ลองไปลบกันเอาเองนะครับ เรามาพูดถึงเงินบำนาญชราภาพบ้างดีกว่านะครับ เงินบำนาญชราภาพคือเงินกรณีชราภาพนะครับ ที่จะจ่ายให้กับผู้ประกันตน ตลอดชีวิตนะครับ แบบรายเดือนนะครับ ซึ่งจะได้กรณีชรา จะได้บำนาญชราภาพได้เนี่ยนะครับ จะต้องมีเงินสมทบตั้งแต่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนนะครับ ครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน ก็สามารถที่จะได้กรณีชรา ได้บำนาญชราภาพนะครับ ซึ่งจะได้รับร้อยละยี่สิบของค่าเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้าย ที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง ถ้ามีการจ่ายเงินสมทบมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน ก็จะมีการปรับเพิ่มขึ้นอีกนะครับ ในอัตราร้อยละ หนึ่งจุดห้า ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก สิบสอง เดือน ก็คือยิ่ง จ่ายเงินสมทบมากก็ยิ่งได้รับบำนาญมากนะครับสูตรคำนวณจะแบ่งเป็น สอง สูตรด้วยกัน สูตรแรกกรณีจ่ายครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนนะครับ ก็ใช้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คูณเงินสมทบนะ และหาร หนึ่งร้อย ก็เท่ากับเงินบำนาญ ในกรณีจ่ายเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนนะครับ ก็จะมี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ บวกกับ หนึ่งจุดห้า คูณจำนวนปีนะครับ คือบวกเปอร์เซ็นต์เพิ่มมากขึ้นนั่นเอง คูณเงินสมทบนะครับ หาร หนึ่งร้อย ก็เท่ากับบำนาญ เดี๋ยวเราไปคำนวณกันด้วยตัวอย่างนะครับ ก็จะเข้าใจมากขึ้น ตัวอย่างนะครับ ทำงานส่งประกันสังคมมา สามสิบห้า ปี จำนวน หนึ่งหมื่นหกร้อยแปดสิบ นะครับ ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้ สามสิบห้า ปีนะครับ ลบ สิบห้า เท่ากับ ยี่สิบ ปีที่เกินมานะครับ ยี่สิบ ปีที่เกินมาไม่หายไปไหนนะครับ ถูกนำมาคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ ยี่สิบ เท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่มเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นหกร้อยแปดสิบ นะครับ เท่ากับ ห้าพันสามร้อยสี่สิบ เป็นเงินบำนาญที่จะให้คุณตลอดชีวิตนะครับ ให้รายเดือนเลยนะ ตลอดชีวิต ต่อมาตัวอย่างที่สองทำงานส่งประกันสังคมมาสามสิบปีจำนวน หนึ่งหมื่นหกร้อยแปดสิบ นะครับ สามสิบ ลบ สิบห้า ปีเท่ากับ สิบห้า ปีส่วนเกินนะครับ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบห้า เท่ากับ ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมบวก ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่มเป็น สี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นหกร้อยแปดสิบ นะครับ เท่ากับ สี่พันห้าร้อยสามสิบเก้า บาท เป็นเงินบำนาญที่จะให้คุณตลอดชีวิตนะครับรายเดือน ตัวอย่างที่สาม ทำงานส่งประกันสังคมมา ยี่สิบห้า ปีจำนวน หนึ่งหมื่นหกร้อยแปดสิบ นะครับ ยี่สิบห้า ลบ สิบห้า เท่ากับ สิบ ปีนะครับ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบ เท่ากับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่มเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นหกร้อยแปดสิบ นะครับ เท่ากับ สามพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด บาท เป็นเงินบำนาญที่ให้คุณตลอดชีวิตนะครับ ตัวอย่างที่สี่ ทำงานส่งประกันสังคมมา ยี่สิบ ปีนะครับ จำนวน หนึ่งหมื่นหกร้อยแปดสิบ นะครับ ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้ ยี่สิบ ลบ สิบห้า เท่ากับ ห้า ปี ส่วนเกินนะครับ หนึ่งจุดห้า คูณ ห้า เท่ากับ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมบวก เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่มเป็น ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นหกร้อยแปดสิบ นะครับ เท่ากับ สองพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด บาทนะครับ เป็นเงินบำนาญที่จะให้คุณตลอดชีวิต ตัวอย่างที่ห้านะครับ ตัวอย่างสุดท้ายทำงานส่งประกันสังคมมา สิบห้า ปีเป๊ะเลยนะครับ ก็ใช้สูตรแรกเลยนะครับ สูตรแรกก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นหกร้อยแปดสิบ เท่ากับ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบหก บาท เป็นเงินบำนาญนะครับ ที่จะให้คุณตลอดชีวิตนะ อ่ะเรามาดูกันบ้างดีกว่านะครับ อย่างที่บอกว่า จำนวนปีนะครับที่ส่งเงินสมทบเนี่ยเริ่มนับนะครับวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง เป็นต้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นถ้านับจากปัจจุบัน หกห้า เนี่ยนะครับลบต้นปี สี่สอง เนี่ยนะครับก็เท่ากับ ยี่สิบสาม ปีเอง แต่ในอนาคตเนี่ยคลิปนี้มันจะอยู่ไปเรื่อยๆนะครับยันอนาคตซึ่งอนาคตแน่นอนอ่ะมันอย่างของผมอ่ะ ของผมเนี่ยตอน ห้าห้า เนี่ยผมได้แน่นอนจำนวนปีที่ส่งเงินสมทบ สามสิบห้า ปีนะครับเพราะนั้นเราก็ต้องมาพูดกันหน่อยนะ แม้ปัจจุบันมันจะไม่ถึงก็ตามนะครับแต่พูดไว้ก่อนเพื่อจะได้วางแผนถูกสำหรับ First Jobber ที่เพิ่งเริ่มทำงานใหม่และส่งประกันสังคม ส่งประกันสังคมมา สามสิบห้า ปีได้เงินบำนาญ ห้าพันสามร้อยสี่สิบ บาท ส่งประกันสังคม สามสิบสี่ ปีได้เงินบำนาญ ห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ส่งประกันสังคมมา สามสิบสาม ปีได้เงินบำนาญ ห้าพันยี่สิบ บาท ส่งประกันสังคมมา สามสิบสอง ปีได้เงินบำนาญ สี่พันแปดร้อยห้าสิบเก้า บาท ส่งประกันสังคมมา สามสิบเอ็ด ปีได้เงินบำนาญ สี่พันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่งประกันสังคมมา สามสิบ ปีได้เงินบำนาญ สี่พัน ห้าร้อยสามสิบเก้า บาท ส่งประกันสังคมมา ยี่สิบเก้า ปีได้เงินบำนาญ สี่พันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท ส่งประกันสังคมมา ยี่สิบแปด ปีได้เงินบำนาญ สี่พันสองร้อยสิบเก้า บาท ส่งประกันสังคมมา ยี่สิบเจ็ด ปีได้เงินบำนาญ สี่พันห้าสิบแปด บาท ส่งประกันสังคมมา ยี่สิบหก ปีได้เงินบำนาญ สามพันแปดร้อยเก้าสิบแปด บาท ส่งประกันสังคมมา ยี่สิบห้า ปีได้เงินบำนาญ สามพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด บาท ส่งประกันสังคมมา ยี่สิบสี่ ปีได้เงินบำนาญ สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด บาท ส่งประกันสังคมมา ยี่สิบสาม ปีได้เงินบำนาญ สามพันสี่ร้อยสิบแปด บาท ส่งประกันสังคมมา ยี่สิบสอง ปีได้เงินบำนาญ สามพันสองร้อยห้าสิบเจ็ด บาท ส่งประกันสังคมมา ยี่สิบเอ็ด ปีได้เงินบำนาญ สามพันเก้าสิบเจ็ด บาท ส่งประกันสังคมมา ยี่สิบ ปีได้เงินบำนาญ สองพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด บาท ส่งประกันสังคมมา สิบเก้า ปีได้เงินบำนาญ สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท ส่งประกันสังคมมา สิบแปด ปีได้เงินบำนาญ สองพันหกร้อยสิบเจ็ด บาท ส่งประกันสังคมมา สิบเจ็ด ปีได้รับเงินบำนาญ สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก บาท ส่งประกันสังคมมา สิบหก ปีได้รับเงินบำนาญ สองพันสองร้อยเก้าสิบหก บาท แล้วก็สุดท้ายส่งประกันสังคมมา สิบห้า ปีได้รับเงินบำนาญ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบหก บาทนะครับ อ่านะ เราคงพูดหลายๆคลิปนั่นแหละนะครับ เพราะเรื่องบำนาญเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับหลายๆท่านนะครับ ก่อนจากการเช็คสิทธิ์ครบจบในที่เดียวผ่าน แอดไลน์ เอส เอส โอ ไทย สแกน คิว อาร์ Code นะครับ เพื่อเข้าไปเช็คเงินสมทบชราภาพเงินสมทบผู้ประกันตน ประวัติเปลี่ยนโรงพยาบาล แจ้งเปลี่ยนโรงพยาบาล การเบิกสิทธิประโยชน์อื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะสิทธิประโยชน์มาตรา สามสาม สามเก้า สี่ศูนย์ สิทธิวิธีการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า มาตรา สี่สิบ การเบิกสิทธิประโยชน์ ช่องทางการชำระเงินสมทบ งานทะเบียนและเงินสมทบ มาตรการเร่งด่วนต่างๆ สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับ และหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะ รูปแบบหน้าตานะครับ เมื่อเราสแกนไป เอ่อ เมื่อเรา at เอส เอส โอ ไทยนะครับ หรือสแกน คิว อาร์ Code ก็จะเข้าไปดูรายละเอียดเช็คสิทธิ์ได้นะครับ ก่อนจากการฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจหรือแชร์ประสบการณ์นะครับ ได้เลยใต้คลิปวิดีโอนี้ และใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคม คอมเมนต์มาได้นะครับ คอมเมนต์สอบถามกันมาได้นะครับ ผมยินดีที่จะตอบคำถามให้ทุกท่านเอง